ผู้เกษียณอายุราชการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันนีเหมสถน อาจารย์ประจำสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จงดี ศรีนพรัตน์วัฒนะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยยาอูชนะภัย อาจารย์ประจำสาขาวิชาภูมิศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จิตราพร เพ็งดี อาจารย์ประจำสาขาวิชาสังคมวิทยา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วชิรารินศรี อาจารย์ประจำสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ นายมงคลแพทองคำ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี นายสมศักดิ์สิงห์เถื่อน พนักงานรักษาความปลอดภัยและจราจร สำนักงานอธิการบดี นางสิริรัตน์สนธิรักษ์ พนักงานทั่วไป งานอาคารสถานที่ อนามัยสุขาภิบาล สำนักงานอธิการบดี
ขอยอม เพียรรักษา ร่มพยอมเนา นาน กลิ่นพยอม หอม รื่น ปลิวพลางต้นยืนใบโบกพลิ้ว ลูกควันระ
เริ่มแรกเลยจริงๆอ่ะเป็นคุณครูของเอกชนนะคะในนครสวรรค์นี่แหละตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะจบมาก็เข้าทำงานเลยแล้วเอกชนหลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อาจารย์บรรจุเป็นข้าราชการครูค่ะแต่ตอนนั้นสังกัดสปช นะคะที่กำแพงเพชรนะคะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาจารย์ย้ายเข้านครสวรรค์ค่ะ ซึ่งก็แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะที่โอนย้ายจะโอนย้ายมาอยู่ในมหาลัยราชภัฏนครสวรรค์ซึ่งตอนนั้นเป็นสถาบันราชภัฏค่ะ อยู่ในสังกัดโรงเรียนสาธิตนะคะแล้วก็พัฒนาจนตัวเองขึ้นมาสอนนักศึกษาของคณะครุศาสตร์
เริ่มรับราชการนะคะ เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลเกษตรบางพระ จากนั้นก็เนื่องจากเป็นคนนครสวรรค์ อาจารย์สุเทพม่วงไหมก็ติดต่อว่าอยากมาสอนนครสวรรค์ไหม ก็มาสอบย้าย ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็เริ่มมารับราชการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เนี่ย
เพื่อนเขาแจ้งมาว่าที่นี่ก็เปิดรับโอน ทางด้านภูมิศาสตร์ ผมก็จบมาด้านนี้ผมก็เลยมามาสอบพื้นเพเป็นคนสมุทรปราการ แต่ว่าบรรจุครั้งแรกอยู่ที่บรรจุนครปฐมก็ทำงานอยู่นครปฐมประมาณสักสิบปี แล้วก็สอบโอนย้ายมาอยู่ที่นี่
ค่ะก็อาจารย์เริ่มมาทำงานที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
วันที่บรรจุรับราชการวันแรกนะคะก็คือวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ แล้ววันนั้นเป็นวันที่มีสตรีเหล็กเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็มาจากลำปางเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนั้นสตรีเหล็กคนนี้ก็เกิดขึ้นเหมือนกัน ก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ซึ่งรวมเวลาแล้วที่มาอยู่ที่นี่เนี่ย ยี่สิบหก ปี สาม เดือน แล้วก็ สิบสี่ วันค่ะ
ผมมาทำงานที่สถาบันราชภัฏนครสวรรค์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่แรกก็คือที่ฝ่ายทะเบียนและวัดผลชื่อเมื่อก่อนนะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาเป็นการสอบโอนย้ายเข้ามา
ทำที่นี่แต่เข้ามหาลัยในปี สองห้าสี่ศูนย์ อยู่ในมอในเมืองเพื่อนชักชวนเพื่อนอยู่ก่อนแล้วเพื่อนชักชวนเข้าไปสมัคร เกษตรเริ่มเปิดสาขาที่ย่านภาษีก็ย้ายมาแต่ก็ปี สองห้าสี่เจ็ด อาจารย์สาวิทเป็นคณบดีตอนเกษตรตอนนั้นแล้วก็ขอให้มาดูแลทรัพย์สินของการเกษตร
ตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะคะ มาสมัครรองปรีชาแนะนำมาค่ะ แนะนำมาให้ป้าเจี๊ยบมาสมัครเห็นตึกนี้ว่า ไม่มีแม่บ้านก็ขอบอกว่าอยากมาทำคือไม่มีเงินทำที่บ้านคือ ทำสวนที่ไร่มันก็ไม่ดีมันก็อยากมาทำเป็นแม่บ้านดูบ้างอาจจะดีขึ้น
การจัดการเรียนสมัยก่อนกับสมัยนี้แหละคะก็มันต่างกันโดยสภาพของ พัฒนาการของเทคโนโลยีซึ่งมันเข้ามานะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องของสภาพที่ดีนะคะมันความเจริญก้าวหน้านั่นแหละนะคะแต่ในหลักของการสอนของอาจารย์ก็จะยึดว่าเราอยากเห็นกิจกรรมเราเห็นอยากเห็นเด็กได้ทำจริงๆปฏิบัติแล้วก็เขาได้ประสบการณ์ตรงๆนะคะก็ทฤษฎีของอาจารย์จะไม่ค่อยมีแต่ว่าเด็กจะต้องสืบค้นหานะคะแล้วก็วิเคราะห์นะคะออกมาเป็นความคิดของเขาได้ตกผลึกได้คอนสตั๊กมันขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับที่เรียกว่ากระบวนการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั่นแหละค่ะ
มีความรู้สึกว่าผู้บริหารที่นี่เนี่ยให้การส่งเสริม พอมาอยู่ที่นี่ได้แค่ ปีสองปีค่ะก็ได้รับการสนับสนุนให้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอีดิธโคแวนที่ออสเตรเลีย ใช้การเรียนคู่กับทำงานแล้วก็ทำงานวิจัย มีความสนุกกับการทำงานค่ะ เผลอแป๊บเดียวเองอะค่ะดูสิคะเกษียณแล้ว เวลาที่มองพี่ๆว่าเออถึงงานเกษียณของคนอื่นน่ะก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงตัวเองเร็วขนาดนี้ค่ะ
ปกติก็ต้องเตรียมตัวการสอนนะครับต้องเตรียมการสอนมันมีทั้งที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ที่ที่ที่แสบแสบก็มีตั้งใจเรียนก็มีครับแต่ที่แสบๆก็บางคนเขาก็ได้ดีนะได้ดีเกินที่เราจะคาดเพราะว่าเขา เขาเรียกว่า option อ่ะก็ไม่ได้มีเพียงแค่ความรู้ทางด้านภูมิศาสตร์อย่างเดียวเขามี option อื่นเช่นภาษาส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นครูก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วประมาณร้อยละเก้าสิบทำงานเกี่ยวกับทางด้านป่าไม้นะผมมาอยู่ที่นี่ก็มีอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ดีมีเพื่อนทำงานเจ้าหน้าที่สำนักงานก็ให้ความร่วมมือได้ดีนะครับ
ค่ะก็ตั้งแต่มาทำงานวันแรกจนถึงทุกวันนี้ได้ทำให้อาจารย์เนี่ยรู้สึกประทับใจในอะไรหลายๆอย่างทำให้ตัวดิฉันเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ ตัวเองไม่คิดว่าจะได้รู้ด้วยซ้ำนั่นก็เป็นเพราะว่าการทำงานในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์แห่งนี้นะคะล้วนมีแต่ภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะทำหน้าที่เป็นอาจารย์ผู้สอนเป็นผู้บริหารบ้างในบางครั้งเช่นเป็นหัวหน้าสาขาวิชาเป็นนักวิจัยซึ่งงานต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่ท้าทายความสามารถอยู่เสมอยังมีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีมีการร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิดแบบพี่น้องมีการแบ่งปันความรู้ที่เป็นประโยชน์แล้วก็ให้คำแนะนำอย่างสร้างสรรค์มีการยกย่องชมเชยบ้างในบางครั้งให้เกียรติเพื่อนร่วมงานให้ความช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลานะคะ
โหความประทับใจนี่มีเยอะมากเลยนะคะตั้งแต่เข้ามาวันแรกเลยนะคะเป็นวันที่มีกันและกันนะคะตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา วันเวลาที่ทำให้เรามี พี่นะคะและพี่ๆเนี่ยเป็นพี่ที่เคารพรักมากนะคะมีเพื่อนแล้วเพื่อนนี่เจอกันนะคะพบกันเนี่ยเหมือนกับเจอกันมานานมาก ถึงไหนถึงกันเลยนะคะจะไปที่ไหนก็ไปด้วยกันตลอดนะคะมีน้องน้องๆก็น่ารักมากเลยแล้วก็ มี ตรงนี้แหละคือความทรงจำนะคะ ลูกศิษย์ นะคะมีลูกศิษย์ที่เป็นลูกๆที่ให้ ความรักความห่วงใยนะคะซึ่งกันและกันมาตลอดนะคะลูกศิษย์ก็ไม่เคยลืมกันนะคะแวะเวียนมาหานี่นี่ก็คือเป็นความประทับใจนะคะเราทั้งหมดเนี่ยมันคือความลงตัวที่ประทับใจสุดๆนะคะที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็ เป็น มิตรภาพที่ดีๆนะคะให้แก่กันมาตลอด ทำให้เราคิดว่ามิตรภาพตรงนี้เนี่ยณที่นี่ณที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นี้ จะอยู่ ยั่งยืนตลอดกาลนานนะคะ
ผมเริ่มจากนักวิชาการศึกษา และต่อมาก็สักพักก็ได้เป็นหัวหน้าฝ่ายทะเบียนและวัดผล หลังจากนั้นก็ประเมินเข้าสู่ตำแหน่งเป็นหัวหน้าสำนักงานผู้อำนวยการของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนในรุ่นที่เป็นมหาวิทยาลัยแล้วนะฮะรุ่นนั้นก็ผมนี่เป็นคนแรกของมหาวิทยาลัยนะครับที่เป็น เข้าสู่ตำแหน่ง หัวหน้าสำนักงานผู้อำนวยการ สำนักส่งเสริมวิชาการ แล้วก็ถ้าจะว่าแล้วในรุ่นนั้นก็ถือว่าผมนี่อาวุโสสูงสุดแล้วแหละถัดมาอีกสักประมาณสักหกเจ็ดปีก็ได้ เข้ามารักษาการในตำแหน่งผอ.กองกลาง อีกครึ่งปีถัดมาก็มารักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานที่การบดี แล้วก็ประเมินเข้าสู่ตำแหน่ง สำนักงานที่การบดีได้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ อยู่มาจนจะเกษียณอายุราชการในสิ้นเดือนกันยายนนี้ครับ
ช่วงปี สี่เจ็ด มันจะมีเฉพาะเกษตรอยู่สามหลัง เกษตรปัจจุบันตรงราวเลี้ยงไก่ เพราะจะมีเด็กมาเฉพาะตอนกลางวัน กลางคืนก็จะเงียบ ไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี น้ำก็ไม่มี <laughs> มาเหยียบในยามซีเป็นคนแรก เมื่อก่อนมันตั้งหลักไม่ได้เลย ก็ต้องมาตั้งหลักเป็นงานประจำ ตอนแรกก็ไม่รู้จะไปยังไง พอได้มาอยู่มหาลัยก็ตั้งหลักจากปีนั้นมาเรื่อย จนปัจจุบัน
อยู่ที่คณะมนุษย์แล้วเขาก็ย้ายให้ป้ามาดูแลที่ศูนย์ภาษา สิบห้า ปีขาดหนึ่งเดือน เรารู้จักทำหน้าที่ของเราให้ดี และเราก็รักในหน้าที่ของเรา ก็มีความสุข อาจารย์ทุกคนก็น่ารัก คือให้ให้ ความอะไรกับเราดีอะค่ะ แม้แต่เจ้าหน้าที่ก็ดีมาก รองปรีชาให้แนะนำให้มาแล้วก็คุณสุกัญญาผอ.แล้วก็ในคณะคือหัวหน้างานที่อยู่ศูนย์ภาษาก็ค่ะขอบคุณเขาค่ะ ที่เขาช่วยดูแลแม่บ้านก็อยากได้อะไรเขาก็ทำให้อะไรเงี้ยให้อินกับงานคือรักรักในหน้าที่การงานน่ะเหมือนเราทำงานที่บ้านน่ะถ้าเราไม่สนุกกับงานมันก็ออกมาไม่ดีเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะเนาะ
ส่วนมากจะมาก่อนเวลาและออกทีหลัง เคลียร์งานให้เรียบร้อยก่อนหลังๆนี่เพราะว่างานเยอะ เพราะว่าศูนย์ยามาซีเปิดเป็นเต็มตัว แล้วผู้บริหารก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ครบหน้าครบตา ได้เห็นได้เจอได้คุยกันมาก เรื่องงานเรื่องความทุกข์สุข ต้องรักงาน แล้วทำงานแล้วมันก็จะมีความสุขสนุก เป้าหมายของเราอะทำงานสำเร็จล่วงไปได้ดี ก็ขอบคุณผู้บริหารทุกรุ่นทุกสมัยที่ ผ่านๆมา
รู้สึกขอบคุณขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์แห่งนี้นะคะที่ที่ทำให้ให้ตัวดิฉันเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้หยิบยื่นความมีน้ำใจหรือโอกาสมีทุนสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาเลยเพื่อให้ทางตัว อาจารย์เนี่ยได้ได้ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองทางด้านความรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทำให้จากเด็กบ้านนอกเรียนโรงเรียนวัดมีฐานะทางเศรษฐกิจพออยู่พอกินเลี้ยงตัวเองได้แล้วยังสามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนมนุษย์ด้วยกันหรือว่าน้องหมาน้องแมวจรอาจารย์ก็ดูแลอุปการะช่วยเหลือถือว่าชีวิตมีค่า ก็อยากจะขอบคุณจริงๆที่ที่ได้ทำให้อาจารย์ได้ได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในวันนี้ได้นะคะ
มหาลัยมันอยู่ได้ด้วยชื่อเสียงเราจะอยู่ได้อย่างมั่นคงเราต้องมีชื่อเสียงแต่ชื่อเสียงไม่ใช่ไปแค่ไปประกวดได้รางวัลได้รางวัลมาผมเน้นว่ามันควรต้องบริการวิชาการลงไปสู่ท้องถิ่นตามปรัชญาของมหาลัยเราเราคงเอาแบบจุฬาแบบธรรมศาสตร์ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของเราคือท้องถิ่นก็ถ้าบริการวิชาการเนี่ยโอกาสมันเป็นไปได้
ฝากนะคะในเรื่องของการพัฒนานักศึกษาเรานะคะขอว่าคงให้พัฒนาในเรื่องของพฤติกรรมนี่ค่ะความรับผิดชอบมากกว่าค่ะในเรื่องขององค์ความรู้นะมันเยอะแยะมากมายเด็กเขาก้าวไกลกว่ายังยอมรับอาจารย์ก็คนหนึ่งที่ยอมรับว่าครูไม่ได้มีความรู้มากกว่าศิษย์เราใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมากกว่านะคะแต่ ในเมื่อโลกยุคสมัยมันก้าวไปเทคโนโลยีมันก้าวไปข้างหน้าบางครั้งเจเนอเรชันของ คนเรามันอาจจะต่างกันเพราะฉะนั้นฝากคุณครูหรือฝากอาจารย์นะคะก็ปรับจูนทำความเข้าใจหรือปรับพฤติกรรมให้ให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
มีความรู้สึกว่าอาจารย์กับผู้บริหารในยุคนี้เนี่ยมีความลำบากมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเพราะว่าโลกเปลี่ยนไปมากจนทำให้บางทีเราเหมือนจะปรับตัวไม่ทันแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามพวกเราเนี่ยก็น่าจะไป ไปได้ตามเหตุปัจจัยนะคะคนจะชอบถามว่ามีความเป็นห่วงมหาวิทยาลัยและน้องๆไหมเนี่ยค่ะก็อยากจะบอกว่าไม่น่าห่วงเพราะว่าไม่ว่าจะยังไงพวกเราจะต้องเอาตัวรอดได้เสมออยากจะขอบคุณผู้บริหารเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะที่ได้มีโอกาสทำงานด้วยกันมีความประทับใจค่ะและถ้าเกิดในการทำงานเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ล่วงเกินหรือว่ามีความขัดข้องหมองใจก็ขอโทษแล้วก็อยากจะให้ ขอให้อโหสิกรรมในฐานะที่เราจะสิ้นสุดหน้าที่ราชการนะคะ เมื่อเจอกันข้างนอกก็มีอะไรช่วยเหลือได้ก็บอกได้เสมอค่ะเพราะยังเป็นคนนครสวรรค์อยู่ค่ะ
ในส่วนที่อยากจะฝากไปถึงน้องๆรุ่นถัดไปนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะปฏิบัติงานในหน้าที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานโดยมองเห็นประโยชน์ของงานของมหาวิทยาลัยก่อนแล้วเดี๋ยวผมผมเชื่อว่า ความก้าวหน้าต่างๆมันก็จะตามขึ้นมาเองแล้วก็อยากจะให้ทุกคนต้อง ทำและต้องพัฒนาด้วยนะครับแล้วก็ เราก็จะได้เจริญเติบโตไปพร้อมกับมหาวิทยาลัยของเรานะครับ
ก็คงจะอยู่ที่ที่ฝากไว้นั่นก็คือความสามัคคีความสามัคคีของคนบ้านเดียวกันเพราะไม่ใช่แค่นิเทศศาสตร์นะคะทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์คือคนบ้านเดียวกันเพราะฉะนั้นคนบ้านเดียวกันเรามีพี่มีน้องนะคะมีลูกมีหลานมีทุกคนที่จะคอยให้ความรักความห่วงใยและคอยช่วยเหลือกันอยากฝากไว้ตรงนี้ค่ะสุดท้ายนะคะสามัคคีคือพลังพลังนี้จะทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏของเราอยู่อย่างยั่งยืนยงค่ะ